พี่น้องมาในแล้วว่างตัวนี้เนาะ ดู ยังปลาปากว่ะไป
ปลาใหญ่หลายมื้อนี้เนาะ
เฮ้มันก็ของหมูคือว่าบ่มีกระปู
สบายดีพี่น้องมื้อนี้เฮามาหาหมุดป่าเนาะ คือว่าเป็นการมาหากินกลางคืน มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่ามื้อนี้เฮาสิได้ป่าหรือบ่ ตัวแรกแหกบ้านเนาะ เอ๊ะ ใหญ่อยู่ตัวนี้เขาเป็นอยู่พี่เนาะ เออ ตัวนี้แม่นปลากดน้อยที่ว่าเฮายิงเนาะ ตอนเฮายิงเฮาจะบ่ได้ถ่ายเนาะเพราะเฮา บัดเฮามุดไปเฮาคิดว่ามัน น่าจะบ่มีปลาแต่ลงไปบัดพ้อเนาะ เฮาเลยกดกล้องบ่ทันจะถ่ายทัน ตอนที่ว่าเฮาขึ้นมาแล้วเนาะ ตัวนี้เป็นปลาข่ออันนี้เฮาก็ถ่ายบ่ทันเนาะเพราะเวลาเฮากดกล้องเสียงมันจะดังย้านปลามันไปก็เลยยิงก่อน แล้วก็ปลาดุกนี่เฮาก็ยิงเลยเนาะ จอมมันเลย หักคอไหม
ก่อนว่าเลย
จะตื่นนะไม่ โอ้ เดี๋ยวพี่น้องตัวเอง เห็นแล้ว ใส่ไหนวะ ไปยังเขาสกา ตอนนี้คือตอนที่เฮามุดถ่ายในน้ำเนาะเฮายิงแต่ว่ามันจะบ่เห็นพี่น้องมาในแล้วว่างตัวนี้เนาะ ดู ยังปลาปากว่ะไป ปลายังแหละ เอ๊ะคืออยู่ ปลาสกางเนาะ เอ๊ะ เอาหลังจากที่ว่าเฮามุดน้ำแล้วเฮาก็สิได้กลับรถเมื่อเด้อพี่น้องมาฮอดนี่เฮาก็สิได้ ปั่นกันเนาะมาเทเบิ่งปลาโอ้ก็
ปลาใหญ่หลายมื้อนี้เนาะ
ได้หลายสมควรอยู่มื้อนี้
เฮ้มันก็ของหมูคือว่าบ่มีกระปู
โอ้เต็งบ่ได้จับแต่ติ
มันบ่พอกันพอเอาแล้ว
ปล่อยจับ ปล่อยโยนลัดนะ
อ้าวมื้อนี้ได้ส่ำนี้พี่น้อง
เบิดบ่เห็นดอกความคิดว่าสิพอแล้ว
เอ้ย
เด้ตัวเองพอกับตอนเกิดตอนเกิด คนละโตว่ามันนี่แต่ยิ่ง
ซองให้ยิงซองไป
เออ
เดี๋ยวให้พอเป็นอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ โอ้
สามโลบอลลูน
หนักหลาเด้
สามโลกลัวแล้วข้อยว่า
มี
กลัวสาม
ปลานี่เนาะ
ปะบู
ปลาบู
นี้ปลาหอมเว้ย
ตัวนี้ตัวนี้อันนั้นพอพอตอนลงไม้ได้ตอน
เต็งว่าอยู่ นี่แหละปลาหอม
แหกบ้านกับกระปูกระปูเขาก็หนีบมืออย่างคัก
นี่แหละหมู่ว่าหอมอีช่างดี
เอ้าเฮ็ดเวียก
แดง
ปรากฏเต็งยิงในตัวเดียวนี่นะครับ
เห็นไหมเจ้า
บ่นะ
เคลียร์
ไปล่ะ ซักเฮ็ดเวียก
เฮ้ยนี่ก็หูเดียวได้ไม่พยักได้ ไอ้บ่ตีบปันคักๆเด้อบ่ตีบ
อืม เฮ็ดมันหมด
อืมอืม ใส่ใส่ อืม เอาเคลียร์ ใส่ถุงเต็ง
บ่รู้
เอ้ย อ่าตัวใดก็ได้ซ้ำกันนี่แหละเนาะ
เอาโลด
ตัว
ยังกระปูขี้
อันนี้เต็งอยู่ ได้พอสองตัว ถามกันดีนี้ น้อยน้อยกว่านี้ตัวนึง
มื้อนี้ก็มันไปหลายเติบมื้อนี้
เอาเอาพี่น้องเอา
ปลากระโค
นี่
นั่น
เป็นหวัดเป็นไข้จนอยากตายเพื่อสิได้
มือบอกกันมึงเป็นจักโมง
ไปแต่เว้นขี่รถไถไปโล
ไป เว้นกูมือแล้วพอไปเนาะ
เออ
เต็งบอกครับไปสามหมู่มามาลัดกันอยู่นี้เพื่อ
โอ้
เพื่อไปเพื่อมาอนาคต
ปลา
วันนี้มาพา
อยากสี่โมง
ข้าเกี่ยวเขาอีก
หมูมีแต่ขี่ก้ายหน้าเฮือนแล้วก็เออ ไป ไปโลดเด้อ
เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย ใช้กระปูบานนี่ กระปูเอาไป โอ้กระปูเนาะ ไอ้ตัวหนึ่งใช้ไว้งามมันเว้ยยังวะ ปันกันผลงาม
บ่มีงาม มีแต่กระปู
เอาแล้วตัว